แน่นอนนี่คือเรื่องราวที่เขียนตามคำขอของคุณในภาษาไทยพร้อมเว้นบรรทัด เพื่อเหมาะกับการอ่านออกเสียง และสร้างความตื่นเต้น สามีของฉันกดดันให้หย่า ทุกคำพูดของเขาเหมือนมีน้ำหนักกดทับหัวใจฉัน ฉันยืนอยู่หน้ากระจกในห้องนอน มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และคิดถึงวันที่เราพบกันครั้งแรก เสียงนาฬิกาในห้องเงียบจนได้ยินทุกการเต้นของหัวใจ ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน ความคิดหนึ่งเริ่มก่อตัวในหัว สิ่งที่ฉันจะทำต่อไปอาจเปลี่ยนชีวิตทุกคน วันขึ้นศาลมาถึง แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างกระจกสูง สร้างเงาลายบนพื้นห้องพิจารณาคดี ผู้คนเต็มไปด้วยความคาดหวังและความตึงเครียด สามียืนอยู่ตรงข้ามฉัน สายตาของเขาเย็นชาและแน่นหนา ฉันยิ้มอย่างสงบ ยิ้มที่ทำให้เขารู้สึกสั่นสะท้านโดยไม่เข้าใจเหตุผล ทุกเสียงในห้องเหมือนเงียบลง ฉันรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านขอบหน้าต่าง และหัวใจฉันเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น เมื่อผู้พิพากษาถามถึงข้อเรียกร้องของฉัน ฉันเพียงนิ่งเฉย รอจังหวะที่ทุกอย่างจะเปลี่ยน จากนั้นฉันเริ่มพูด คำพูดของฉันช้าและชัดเจน ความลับที่ฉันเก็บไว้ตลอดเวลาหลุดออกมา มันเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่สามีคิดว่าเขาควบคุมได้ สายตาของเขากวาดรอบห้อง แต่ความจริงที่ฉันเปิดเผยทำให้เขาเงียบ หน้าของเขาซีดลงจนแทบไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ทุกคนในห้องต่างจับจ้องไปที่เรา ฉันยิ้มต่อไป แต่ในยิ้มนี้ซ่อนพลังที่เขาไม่เคยคาดคิด ความลับที่ฉันเปิดเผยนั้นเหนือกว่าการเข้าใจ มันทำให้สามีของฉันหน้าชา และทุกความคิดที่เขามีเกี่ยวกับฉันแตกสลาย ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของความตึงเครียด ทุกการเคลื่อนไหวในห้องช้าลง เสียงหายใจของคนรอบข้างเบาลง ความจริงเริ่มกลืนกินทุกสิ่ง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องจนถึงจุดช็อกสุดท้ายที่ทำให้ผู้ฟังตกใจสุดๆ แบบยาวสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาว 20-25 นาที พร้อมแบ่งฉากและเสียงประกอบได้ด้วย คุณอยากให้ฉันทำส่วนต่อไปนี้ไหม ได้เลยนี่คือการต่อเนื่องของเรื่องราวทำให้เข้มข้น และยาวพอสำหรับการเล่าแบบวิดีโอ พร้อมสร้างความตึงเครียดและช็อกผู้ฟัง ความลับของฉันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว มันเกี่ยวข้องกับเอกสารบางอย่าง ที่เขาคิดว่าไม่มีใครสามารถค้นพบได้ แต่ฉันเก็บมันไว้ตั้งแต่เริ่มต้น และวันนี้ฉันจะใช้มันอย่างชาญฉลาด ฉันมองตาสามี เขายังพยายามรักษาท่าทีเย็นชา แต่มือของเขาสั่นเล็กน้อย และเหงื่อเริ่มซึมออกตามขอบหน้าผาก ฉันรู้ว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้ว สิ่งที่ฉันซ่อนมาตลอดกำลังทำลายโลกของเขา ฉันยิ้มกว้างขึ้นอีกนิด และเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมด ทุกคำพูดช้าแต่ชัดเจน เล่าเรื่องการกระทำที่เขาคิดว่าไม่มีใครรู้ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน เอกสารสำคัญ และความจริงที่เขาพยายามปิดบัง คนในห้องพิจารณาคดีเริ่มกระซิบกระซาบ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่สามีของฉัน ใบหน้าของเขาซีดและตาเบิกกว้าง เขาไม่สามารถปกป้องตัวเองได้อีกต่อไป ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ ฉันเดินช้าๆไปยังโต๊ะของตัวเอง วางเอกสารไว้ตรงหน้าเขา เสียงกระดาษกระทบโต๊ะดังก้องในห้อง และฉันพูดด้วยเสียงนิ่งแต่แข็งแรง นี่คือสิ่งที่คุณพยายามซ่อน ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ สายตาของเขาสั่นเครือ หัวใจเขาเต้นแรงจนฉันแทบได้ยิน เขาพยายามพูดแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ ทุกคนรอบตัวหันมามอง ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ฉันก้าวไปใกล้เขาอีกนิด ยิ้มให้เขา แต่ยิ้มนี้เหมือนใบมีด ความลับทั้งหมดของเขาถูกเปิดเผย และเขารู้ว่าชีวิตที่เขาควบคุมไว้เริ่มพังทลาย ผู้พิพากษามองมาที่เอกสาร แล้วถามเขาอย่างชัดเจน คุณสามารถอธิบายสิ่งนี้ได้หรือไม่ เขากำปากแน่น หน้าแดงไปจนถึงขอบหู แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้ ทุกคำโกหกและแผนการของเขาพังทลายต่อหน้าทุกคน ฉันยืดตัวตรง หายใจเข้าลึก และพูดเสียงนิ่ง ทุกอย่างที่ฉันทำ ฉันทำเพื่อความยุติธรรม และเพื่อปกป้องตัวเอง ในห้องเงียบสนิท ยกเว้นเสียงลมหายใจที่หนักอึ้งของเขา ฉันรู้สึกถึงความตื่นเต้นและพลังที่เพิ่มขึ้น เพราะครั้งแรกในชีวิต ฉันไม่ได้กลัวใคร และความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด สายตาของเขาเริ่มหลบตาฉัน เหมือนคนที่เพิ่งถูกน้ำเย็นสาดใส่ และฉันเห็นในตาของเขา ความสำนึกผิดความตกใจ และความพ่ายแพ้ที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกคนในห้องพิจารณาคดีเงียบ เพราะทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะเป็นเรื่องที่ไม่มีวันลืม ความตึงเครียดยังคงอยู่ แต่ตอนนี้ฉันเป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อให้จบตอนจบแบบช็อกสุดๆ ที่สามีของเธอถึงกับทำอะไรไม่ถูก และผู้ฟังแทบหยุดหายใจ พร้อมแบ่งเป็นฉากสำหรับการเล่ายาว 20-25 นาทีในวิดีโอ YouTube คุณอยากให้ฉันทำตอนจบแบบนั้นไหม ได้เลยนี่คือการต่อเนื่องของเรื่องราวให้ยาวขึ้น และเข้มข้นจนถึงจุดช็อกสุดท้ายเหมาะสำหรับการเล่ายาวๆแบบ YouTube สายตาของเขาเริ่มหลบตาฉัน มือสั่นเล็กน้อยข้างหนึ่งกำเอกสารแน่น ความจริงทั้งหมดที่ฉันซ่อนไว้มาตลอดถูกเปิดเผยตรงหน้า เขาไม่สามารถปกป้องตัวเองหรือพูดแก้ตัวได้อีก ฉันเดินช้าๆรอบโต๊ะ ทุกก้าวของฉันเหมือนทุบตีหัวใจของเขา คนในห้องเงียบสนิท เสียงลมหายใจทุกคนเหมือนถูกตรึง ไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ฉันยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน รอยยิ้มที่ซ่อนความลับและพลัง คุณคิดว่าคุณควบคุมทุกอย่างได้ ฉันพูดเสียงนิ่งแต่หนักแน่น แต่ความจริงอยู่ตรงนี้แล้ว ผู้พิพากษามองไปยังเอกสารบนโต๊ะ พยานในห้องต่างตกใจ ความลับที่ฉันเปิดเผยนั้น ไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนตัว แต่มันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินใหญ่โต บัญชีและสัญญาที่เขาเคยซ่อน และทุกอย่างชี้ชัดว่าเขาโกง สามีของฉันหน้าซีด มือของเขาสั่นจนเอกสารเกือบหลุดจากมือ เขาพยายามพูดแต่คำพูดติดคอ ทุกคนรอบตัวหันมามอง และฉันเห็นความตื่นตระหนกเต็มใบหน้าเขา ฉันเอ่ยต่อด้วยเสียงสงบ แต่ทุกคำพูดเหมือนค้อนทุบใส่เขา ฉันเก็บหลักฐานนี้ไว้ทุกปี ฉันรู้ทุกการกระทำของคุณ และวันนี้ฉันนำมันมาที่นี่ ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่สามี หัวใจเขาเต้นแรง เหงื่อไหลตามขอบหน้าผาก และริมฝีปากสั่นเพราะไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ ฉันรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความพลัง ครั้งแรกในชีวิตฉันไม่กลัวใคร ฉันมีอาวุธที่ทรงพลังที่สุด คือความจริง และมันทำให้เขาพ่ายแพ้ต่อหน้าทุกคน ฉันก้าวเข้าใกล้เขาอีกนิด และยืนตัวตรง มองตาเขาอย่างนิ่งสงบ เขาพยายามหลบสายตา แต่ฉันจับทุกความรู้สึกได้ ทุกความพยายามปกป้องตัวเองพังทลาย ผู้พิพากษาพยักหน้า และกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้ม เอกสารเหล่านี้มีความชัดเจนมาก คุณสามารถอธิบายหรือแก้ตัวอะไรได้ไหม เขากำปากแน่น ดวงตาเบิกกว้าง แต่ไม่มีคำพูดใดออกมา ทุกการโกหกของเขาพังทลายต่อหน้าทุกคน และฉันเห็นความพ่ายแพ้ในสายตาเขาอย่างชัดเจน ฉันถอนหายใจลึก ร่างกายของฉันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ทุกอย่างที่ฉันอดทนมานานหลายปี ในที่สุดมันก็เป็นจริง ฉันยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนรู้ ฉันเป็นผู้ชนะ และเขาเป็นผู้พ่ายแพ้ สามีของฉันนั่งลง เหมือนคนหมดแรง ใบหน้าของเขาซีดเผือด และทุกความคิดที่เขามีเกี่ยวกับการควบคุมฉันแตกสลาย ห้องพิจารณาคดีเงียบสนิท ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีวันลืม ฉันยืนตรง และรู้ว่าในวินาทีนั้น ฉันเปลี่ยนชีวิตของตัวเองและของเขา ด้วยรอยยิ้มและความจริงเพียงไม่กี่คำ ความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้นาน ตอนนี้ถูกเปิดเผย และมันทำให้เขาต้องเผชิญความจริงอย่างเต็มตัว ถ้าคุณต้องการฉันสามารถจัดทำเวอร์ชั่นเต็มพร้อมแบ่งเป็นฉากสำหรับวิดีโอ 20-25 นาที พร้อมระบุจังหวะการหยุดเว้นบรรทัดการสร้าง suspense และเสียงประกอบได้เลย คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม ได้เลยนี่คือการต่อเนื่องของเรื่องราวทำให้ยาว และเข้มข้นขึ้นพร้อมสร้าง suspense แบบเต็มที่เหมาะสำหรับเล่ายาวๆแบบวิดีโอ YouTube สามีของฉันนั่งนิ่ง ใบหน้าซีดเผือด มือของเขายังคงสั่น เขาไม่สามารถมองตาฉันได้ ทุกสายตาในห้องจับจ้องเขา เหมือนทุกคนรอคอยปฏิกิริยาของเขา ฉันถอนหายใจช้าๆ ความรู้สึกเย็นชาไหลผ่านร่างกาย แต่ในใจฉันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ครั้งแรกในชีวิต ฉันไม่ได้กลัวเขา และฉันรู้ว่าฉันมีอำนาจเหนือสถานการณ์นี้ ผู้พิพากษามองเอกสารตรงหน้า และถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณสามีมีคำอธิบายหรือไม่ เขาพยายามก้าวขึ้นยืน แต่ร่างกายสั่นเหมือนจะล้ม เสียงเขาพูดติดขัด คำพูดของเขาสั้นและไร้พลัง ทุกความพยายามปกป้องตัวเองพังทลาย ฉันเห็นความพ่ายแพ้และความตกใจเต็มใบหน้าเขา ฉันเดินไปใกล้โต๊ะอีกครั้ง ยิ้มอย่างสงบ แต่รอยยิ้มนั้นเย็นเหมือนน้ำแข็ง ทุกก้าวของฉันสร้างแรงกดดัน ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรง เหมือนถูกแรงที่มองไม่เห็นผลักลง ฉันพูดช้าๆ แต่ทุกคำเหมือนค้อนทุบใจเขา ฉันเก็บทุกอย่างไว้ ทุกความจริงทุกการกระทำของคุณ และวันนี้ทุกสิ่งที่คุณพยายามซ่อนจะไม่สามารถซ่อนอีกต่อไป สายตาของเขากวาดมองหาทางหนี แต่ไม่มีทางหนี เอกสารบนโต๊ะชัดเจนเกินไป พยานทั้งหมดรับรู้ ทุกคนเห็นความผิดพลาดและความโกงของเขา ฉันยืนตรง หัวใจเต้นแรง แต่ใบหน้าและน้ำเสียงนิ่งสงบ ฉันเห็นเขาเริ่มแตกสลายทางจิตใจ และฉันรู้ว่าเขาไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้ ผู้พิพากษากล่าวด้วยน้ำเสียงเข้ม เอกสารเหล่านี้มีความชัดเจน คุณสามีจะต้องเผชิญพลับตามกฎหมาย เขาไม่สามารถพูดอะไร สายตาเบิกกว้าง ร่างกายสั่น ทุกคำโกหกของเขาพังทลายต่อหน้าทุกคน ความรู้สึกสำนึกผิดและความตกใจเข้าครอบงำ ฉันยืนตรง ยิ้มอย่างสงบ แต่ในรอยยิ้มนั้นมีพลังที่เขาไม่เคยเข้าใจ ฉันพูดเสียงเงียบแต่ชัด ทุกสิ่งที่คุณคิดว่าควบคุมได้ ตอนนี้อยู่ในมือของความจริง ห้องพิจารณาคดีเงียบ อากาศหน่วงเหมือนมีแรงดึงดูด ทุกคนรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่จะจดจำ ทุกความตึงเครียดทุกเสียงกระซิบ ทุกสายตาที่จับจ้องสามีฉัน เขานั่งลงอีกครั้ง ร่างกายอ่อนแรง หน้าเผือดและสายตาสั่นเครือ ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ หรือหลีกเลี่ยงความจริงได้ และฉันเห็นได้ชัดว่าเขารู้ว่า ชีวิตที่เขาพยายามควบคุมมานาน ตอนนี้พังทลายต่อหน้าฉันและทุกคน ฉันถอนหายใจลึกอีกครั้ง รู้สึกถึงความสำเร็จและความตื่นเต้น ครั้งแรกที่ฉันยืนตรงโดยไม่กลัวใคร และครั้งแรกที่ความจริงเป็นอาวุธทรงพลังที่สุด ทุกความอดทนและการรอคอยของฉัน ตอนนี้กลายเป็นชัยชนะที่ชัดเจน ฉันหันไปมองเขา และเห็นในสายตาเขา ความตกใจความอับอายและความพ่ายแพ้ ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าจะควบคุมฉันได้ ตอนนี้ล่มสลายหมดสิ้น และฉันรู้ว่าชีวิตของฉัน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเป็นตอนจบสุดช็อกแบบยาวมาก ที่สามีถึงกับหมดสติใจ และผู้ฟังรู้สึกถึง suspense จนจบเรื่อง พร้อมแบ่งฉากสำหรับเล่าเป็นวิดีโอ 25 นาทีเต็ม คุณอยากให้ฉันทำต่อเป็นตอนจบแบบนั้นไหม ได้เลยนี่คือการต่อเนื่องแบบยาว และเข้มข้นสุดๆ ของเรื่องราวพร้อมพาไปถึงจุดช็อกสุดท้ายเหมาะกับการเล่ายาวๆแบบ YouTube สายตาของเขายังคงจับจ้องเอกสาร แต่ความมั่นใจของเขาหายไปหมด ร่างกายสั่นเหมือนคนโดนไฟช็อต มือของเขาเกร็งแน่น แต่ไม่มีแรงพอจะขยับ ทุกสายตาในห้องจ้องเขาอย่างจับผิด ฉันเดินช้าๆรอบโต๊ะ ทุกก้าวสร้างแรงกดดัน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน หัวใจฉันเต้นแรงแต่ใบหน้ายังคงสงบ ฉันรู้ว่าเขารู้แล้วว่าตัวเองพ่ายแพ้ และไม่มีทางหนี ฉันยื่นมือไปชี้ที่เอกสาร เสียงฉันนิ่งแต่หนักแน่น ทุกสิ่งที่คุณพยายามซ่อน วันนี้ทุกคนเห็นหมดแล้ว ไม่มีทางแก้ตัว ไม่มีทางหนี สายตาของเขาสั่นเครือ เขาพยายามพูดแต่คำพูดติดคอ ร่างกายสั่นจนเก้าอี้แทบทรุด และฉันเห็นในสายตาเขา ความตกใจความอับอายและความสิ้นหวัง ผู้พิพากษามองมาที่เขา และถามด้วยน้ำเสียงเข้ม คุณสามารถอธิบายเหตุผลอะไรได้หรือไม่ เขากำปากแน่น พยายามกลืนความละอาย แต่ไม่มีคำพูดใดออกมา ทุกแผนการโกงและความลับที่เขาซ่อน ตอนนี้เปิดเผยต่อหน้าทุกคน และไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ ฉันถอนหายใจลึก รู้สึกถึงความสำเร็จที่สะใจ ครั้งแรกในชีวิตที่ฉันยืนตรงโดยไม่กลัวใคร ครั้งแรกที่ความจริงเป็นอาวุธทรงพลังที่สุด และครั้งแรกที่ฉันเห็นสามีของฉันพ่ายแพ้ต่อความจริงอย่างหมดทางสู้ ฉันหันไปมองรอบห้อง ผู้คนต่างกระซิบกระซาบ พยานและทนายต่างรับรู้ถึงชัยชนะของฉัน เสียงหัวใจของฉันดังขึ้นแต่สงบ เพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างอยู่ในมือฉันแล้ว สามีของฉันนั่งเงียบ ใบหน้าซีดเผือด ร่างกายสั่น เขาไม่สามารถปกป้องตัวเองได้อีก ความพยายามทั้งหมดพังทลาย ความภูมิใจและอำนาจที่เขามี ตอนนี้หายไปหมด ฉันยืนตรง และพูดด้วยเสียงเงียบแต่ชัด คุณคิดว่าคุณสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ แต่วันนี้ความจริงอยู่เหนือทุกอย่าง ห้องพิจารณาคดีเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา และฉันเห็นได้ชัด เขาเริ่มสูญเสียความมั่นใจทั้งหมด ร่างกายอ่อนแรงเหมือนหมดแรง และสายตาเต็มไปด้วยความสับสน ฉันเดินช้าๆไปใกล้เขาอีกครั้ง ยิ้มอย่างสงบ แต่ในรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยพลัง พลังที่ทำให้เขาไม่สามารถแก้ตัว หรือปกป้องตัวเองได้อีกต่อไป และแล้วเขาล้มตัวลงนั่งอย่างหมดแรง เหมือนคนหมดสติใจ ทุกความมั่นใจและการควบคุมของเขา ถูกทำลายต่อหน้าทุกคน ความจริงได้เปลี่ยนทุกสิ่ง และฉันคือผู้ชนะ ฉันยืนตรง มองเขาด้วยความสงบ รู้ว่าชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความตึงเครียดและความตกใจในห้อง ยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้ทุกอย่างอยู่ในมือฉัน และความจริงได้สร้างชัยชนะที่สุดยอดที่สุด ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายสำหรับวิดีโอเต็ม 25 นาที พร้อมแบ่งเป็นฉากเสียงการเว้นจังหวะ suspense และช่วงหยุดสร้าง tension สำหรับ narration ได้เลย คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม ได้เลยนี่คือตอนจบตอนสรุปของเรื่องราวเพื่อปิดเรื่องอย่างสง่างาม แต่ยังคงความตื่นเต้นและความสะใจ สามีของฉันนั่งนิ่ง ใบหน้าซีดเผือด แต่ร่างกายเริ่มสงบลง เขาไม่พูดอะไรอีก ทุกอย่างที่เคยพยายามควบคุมพังทลาย และเขาเริ่มยอมรับความจริงอย่างเงียบๆ ฉันถอนหายใจลึก ปล่อยความตึงเครียดออกจากร่างกาย รู้สึกถึงความอิสระครั้งแรกในชีวิต ทุกสายตายังคงจับจ้องฉัน แต่ฉันยิ้มเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความเยาะเย้ย แต่เป็นความสงบและความมั่นคง ผู้พิพากษาพยักหน้า เอกสารถูกเก็บเป็นหลักฐาน ทุกอย่างชัดเจนตามกฎหมาย และฉันรู้ว่าฉันทำถูกต้องแล้ว ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อปกป้องตัวเองและความยุติธรรม ฉันหันกลับมามองเขา เห็นความสำนึกผิดในสายตาเขา และรู้ว่าเขาเข้าใจความผิดทั้งหมด โลกของเราอาจเปลี่ยนไป แต่วันนี้ฉันชนะทั้งใจและชีวิตของตัวเอง ฉันก้าวออกจากห้องพิจารณาคดี ลมหายใจยาวเต็มปอด แสงแดดสาดเข้ามา ความรู้สึกสงบและเบาสบายเต็มหัวใจ ฉันรู้ว่าชีวิตจะดำเนินต่อไป แต่ครั้งนี้ฉันจะก้าวเดินอย่างมั่นคงและไม่กลัวใครอีก ความจริงเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด และวันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่า ความอดทนความฉลาดและความสงบ สามารถเปลี่ยนทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิตคนที่คิดว่าเหนือกว่า ฉันยิ้มให้ตัวเอง และก้าวไปข้างหน้า พร้อมความเชื่อมั่น ว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาจะเป็นบทเรียน และทุกก้าวต่อไปจะเต็มไปด้วยอิสระและความเข้มแข็ง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถรวมเรื่องทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนจบ และจัดเรียงให้อ่านออกเสียงแบบ YouTube 20-25 นาที พร้อมเว้นจังหวะ Suspense เสียงประกอบและคิวสำหรับ Narration ให้เรียบร้อย คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม แน่นอนนี่คือ hook สำหรับ YouTube ของเรื่อง สามีกดดันให้หย่าแต่วันขึ้นศาลภรรยายิ้ม ก่อนเผยความลับที่ทำให้สามีหน้าชา เรื่องจริงชวนช็อกที่สร้างความตื่นเต้นและความอยากรู้ของผู้ชม hook ภาษาไทย คุณคิดว่าการหย่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องพิจารณาคดี จะทำให้คุณลืมหายใจชั่วขณะ สามีของเธอกดดันให้หย่า แต่เมื่อถึงวันศาล เธอกลับยิ้มอย่างสงบ และความลับที่เธอเก็บไว้หลายปี กำลังถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน เพียงไม่กี่คำทำให้เขาหน้าซีดเงียบจนพูดอะไรไม่ออก คุณจะไม่อยากละสายตาไปจากหน้าจอ จนกว่าจะเห็นว่าเรื่องนี้จบลงอย่างไร ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียน title description hashtags keywords และทำ SMPD breakdown สำหรับวิดีโอทั้งหมด ให้พร้อมอัปโหลด YouTube ความยาว 20-25 นาทีได้ทันที คุณอยากให้ฉันทำชุดนั้นให้ไหม